แล้ววันนี้นะครับเราอยู่กับ Yamaha R15V4 นะครับหรือ R15 Connected วันนี้ลูกค้าจัดเป็นเซ็ตทองอะไหล่ทองบอกเลยว่าอะไหล่สุดคุ้มสุดพรีเมียมนะครับเราจัดให้ตามงบประมาณที่ลูกค้าต้องการนะครับ สวัสดีครับผม OR6D Carbon Sticker นะครับผมแล้ววันนี้นะครับเราอยู่กับ Yamaha R15V4 นะครับหรือ R15 Connected วันนี้อยู่กับสีน้ำเงินนะครับและของแต่งข้างล่างตรงนี้นะครับบอกเลยว่าวันนี้ลูกค้าจัดเป็นเซ็ตทองอะไหล่ทองของแต่งมากมายหลากหลายรายการนะครับงบประมาณในวันนี้นะครับผมอยู่ที่ 30,000 บาทนะครับบอกเลยว่าอะไหล่แน่นจัดเต็มเซ็ตทองน๊อตทองทั้งคันโช้คหลังนะครับหน้าท้ายมาเต็มแน่นอนนะครับบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยจุใจมากเลยนะครับสายแต่ง
Okay.
R15 สามารถดูคันนี้เป็นแนวทางกันได้เลยนะครับผมสำหรับอะไหล่แต่งหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูพร้อมกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับแต่ว่าอันดับแรกนะครับลูกค้านะครับเพิ่งจะออกรถมาวันนี้นะครับเดินทางไกลมาจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับแล้วก็เดินทางมาแต่งที่ร้าน OR6D ของเรานั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับที่ไว้วางใจให้เราดูแลตกแต่งและจัดสภาพให้สวยงามนะครับบอกเลยว่าเข้ามาที่นี่ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มติดตั้งและพาไปดูของแต่งกันก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวอันดับแรกนะครับผมรายการอะไหล่แต่งที่กองอยู่ตรงนี้นะครับบอกเลยว่าอะไหล่สุดคุ้มสุดพรีเมียมนะครับเราจัดให้ตามงบประมาณที่ลูกค้าต้องการนะครับตามความชื่นชอบสีลูกค้าเป็นคนเลือกเองนะครับเราก็ช่วย create เล็กๆน้อยๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูของแต่งในวันนี้กันก่อนเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับพระเอกในวันนี้นะครับที่จะขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือชิวหน้าของ OR6D นะครับผมชิวตัวนี้หุ้มเองนะครับทุกชิ้นงานนะครับผมเป็นคนหุ้มเองนะมีที่นี่ที่เดียวและคนเดียวเท่านั้นนะครับที่ OR6D นะครับผมอ่ะตัวนี้เนี่ยเป็นงานตัวหนานะครับแข็งแรงทนทานนะครับตัวเวอร์ชันแรกตัวแรกที่ทำออกมาเลยนะครับผมอ่ะถัดมาด้านข้างนะครับชุดกันสะบัดนะครับพร้อมขาจับของปิรันย่าไฮเปอร์นะครับชุดแฮนด์แผงคอตรงนี้มีปลอกแฮนด์นะครับโดมิโนนะครับ เอ สองห้าศูนย์ ด้วยนะครับไหลลงมาด้านล่างนะครับไฟเลี้ยวด้านหน้าเป็นไฟเลี้ยวหยดน้ำนะครับส่วนด้านข้างตัวนี้นะครับผมแฮนด์แต่งจากเอ็ดโมโตนะครับสามารถปรับระดับได้ตามความต้องการเลยนะครับเพิ่มความสปอร์ตและโฉบเฉี่ยวขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับตรงนี้นะผมด้านล่างนะครับจะเป็นขาจับของปิรันย่านะครับตรงรุ่นนะครับผมชุดกันรอยแผงคอนะครับและชุดกันรอยฝาถังนะครับพร้อมติดตั้งพร้อมเงาพร้อมหล่อตรงนี้เลยนะครับผมชุดปั๊มนะครับ เอส วัน RCB ทั้งมือเบรกและมือคลัตช์นะครับบอกเลยว่าปั๊มลอยดีไซน์สวยงามนะครับอาจจะไปไวกันนิดนึงนะแล้วตรงนี้เลยนะครับผมมือคลัตช์สาย RCB เหมือนกันนะครับถัดมาด้านล่างนะครับสายเบรก RCB ทั้งหน้าและหลังนะครับผมด้านหลังเปลี่ยนกระทุ้งหลังด้วยนะครับของเดิมสีเงินเงินตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีดำนะครับผมถัดมาด้านข้างนะครับโช้คหลัง วาย เอส เอส นะครับ G Series นะครับผมซับแทงสวยงามนะครับถัดมาอีกตัวหนึ่งนะครับชุดเกียร์โยงสีทองนะครับเพิ่มสีสันให้กับตัวรถนะครับและอะไหล่พรีเมียมตรงนี้นะครับผม ครอบถังคาร์บอนแท้ OR6D นะครับเงาเงาฉ่ำๆสะใจงานเพียวนะครับไม่ใช่งานหุ้มนะถัดมาด้านล่างตรงนี้ด้านข้างตรงนี้นะครับจะเป็นกรองอากาศยูมาเลสซิ่งนะครับผมด้านล่างเป็นท้ายสั้น seven speed พับได้นะครับบอกเลยว่าตัวนี้ตรงรุ่นนะครับตรงรุ่นก็คือตรงนี้นะครับมีรูใส่เฉพาะนะครับพับสนิทติดเต็มแผ่นป้ายนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับไฟเลี้ยวลูกค้าเลือกเป็นไฟเลี้ยวแท่ง แอล อี ดี นะครับด้านหน้าเป็นกระจกวิงเลตนะครับตัวนี้อะไหล่พรีเมียมอีกหนึ่งตัวนะครับหางปลาตั้งโซ่ปิรันย่านะครับผมถัดมาด้านข้างนะครับกาดกองน้ำมันเครื่องนะครับและตัวนี้นะครับผมน็อตกลางสวิงอาร์มนะครับและน็อตหัวโช้คน็อตกลางแผงคอก็มานะครับตัวล็อกสายเล็กใหญ่ขาดไม่ได้เลยนะครับน็อตอุดรูแฮนด์และบังสเตอร์หน้านะครับสำหรับน็อตทองนะครับเลือกเป็นทั้งคัน สิบเจ็ด จุดนะครับผมคันนี้นะครับหลังจากติดตั้งแล้วจะหล่อขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จพร้อมๆกันเลยครับ แล้วตอนนี้นะครับผมเราก็ได้ทำการติดตั้งอะไหล่แต่งทั้งหมดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมบอกเลยว่าแตกต่างจากเดิมพอสมควรนะครับในส่วนที่เป็นสีเงินเงินถูกตัดออกไปแล้วนะครับด้วยเกียร์โยงที่โดดเด่นมากๆเลยนะครับท้ายนะครับแหลมๆสวยงามนะครับด้วยท้ายสั้นนะครับส่วนหน้าชิวหน้าหล่อๆจาก OR6D นะครับชุดหน้านี่ก็เป็นกระจกวิงเลตด้วยนะครับแล้วก็ชุดแฮนด์แผงคอนะครับเต็มๆเลยนะครับสำหรับชุดหน้าตรงนี้นะครับผม OR6D Smoke Kevlar ตัวนี้นะครับงานตัวหนาบอกเลยว่าหล่อๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับลาย Kevlar เงาฉ่ำสะใจที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับเพราะว่าผมเป็นคนหุ้มเองนะครับผมงานชิวหน้านะครับแล้วก็น็อตชิวหน้านะครับกระจกวิงเลตตัวนี้ก็สามารถปรับใช้งานได้เลยนะครับบอกเลยว่าหน้าตัวนี้คมโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะครับผมในส่วนของชุดหน้านะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับและในส่วนต่อไปนะครับผมชุดแฮนด์และแผงคอนะครับอัดแน่นเต็มๆตรงนี้เลยนะครับอัดทั้งมือเบรกและมือคลัตช์นะครับผมคันนี้ลูกค้าเดินทางไกลมาจากจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็มาที่ร้านเลยนะครับสองร้อยยี่สิบสามกิโลนะครับนครสวรรค์ OR6D นะครับผมอ่ะสำหรับตัวนี้นะผมเป็นมือคลัตช์ เอส วัน จาก อาร์ ซี บี นะครับแล้วก็ปลอกแฮนด์จากโดมิโนนะครับแฮนด์แต่งเอ็ดโมโตนะครับสามอย่างนี้บอกเลยว่าหล่อๆสวยงามเลยนะครับเสริมแต่งเพิ่มความปลอดภัยไปอีกขั้นหนึ่งนะครับด้วยการสะบัดปิรันย่านะครับสามารถปรับได้ถึง ยี่สิบสี่ ระดับนะครับแล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับน็อตหัวโช้คนะครับด้านซ้ายด้านขวาจะปรับเซตค่าได้ไม่เหมือนกันนะครับไม่เท่ากันนั่นเองนะครับผมเพราะว่าด้านหนึ่งจะเป็นสปริงและด้านหนึ่งจะเป็นน้ำมันนะครับกันรอยหล่อๆจาก OR6D เหมือนเดิมนะครับตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็น็อตกลางแผงคอนะครับอ่ะประมาณนี้นะ กล้องอาจจะไม่โฟกัสนิดนึงนะครับ และตรงนี้นะครับผมตัวล็อกสายเล็กใหญ่สีทองนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งเบรกกันต่อเลย ปั๊มเบรก เอส วัน อาร์ ซี บี นะครับปลอกแฮนด์โดมิโน เอ สองห้าศูนย์ นะครับ บอกเลยว่าลายนี้เป็นลายยอดฮิตที่ขายดีเป็นอันดับแรกๆของร้านเราเลยนะครับผมสำหรับมือเบรก เอส วัน ก็สามารถปรับระดับได้เองนะครับ โดยหมุนปรับบริเวณตรงนี้นะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็กระปุกหล่อๆตรงนี้เลยนะครับ เป็นปั๊มลอยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฟิล์มหน้าไมล์นะครับ ตัวนี้เป็นสีฟ้าไฮบริดนะครับ หลายๆคนติดตั้งไปแล้ว อย่าลืมลอกตรงนี้ออกด้วยนะครับ คันนี้จะลอกให้ดูนะ นี่นะครับผม อ่า นี่จะเป็นฟิล์มอีกหนึ่งชั้นนะครับ ลอกออกมานะครับ ก็จะหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ เงาเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าชั้นแรกเนี่ยเป็นชั้นกันรอยตอนติดตั้งนั่นเองนะครับผมสำหรับชุดหน้าก็จะมีเป็นประมาณนี้นะครับผม เสริมแต่งหล่อๆพรีเมียมไปอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมครอบถังคาร์บอนแท้ OR6D นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้ไม่เงาแน่นอน เพราะว่าเป็นคาร์บอนแท้นะครับผม รถดูสวยดูเงาและดูพรีเมียมขึ้นมาทันทีนะครับ ดูงานเงาฉ่ำสะใจซูมกันชัดๆไปเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับอ่ะสำหรับข้อถังจะประมาณนี้นะครับ ด้านท้ายนะครับท้ายสั้นนะครับแม่พับแม่เหล็กนะครับ งานของ เซเว่น Speed นะครับผมตัวนี้เป็นตัวตรงรุ่นนะครับ พับสนิทติดเต็มแผ่นป้ายนะครับ บอกเลยว่าไม่เหงาแน่นอนนะครับ ตรงรุ่นก็คือตรงรุ่นนะครับ ไม่ใช่รวมรุ่น พร้อมกับไฟเลี้ยวแท่งแบบ แอล อี ดี นะครับ มองเห็นสว่างแบบนี้เลยนะครับผมเป็นไฟเลี้ยวแบบแท่งแบบ แอล อี ดี นะ ประหยัดไฟสุดๆไปเลย แล้วก็สว่างด้วยนะครับสำหรับชุดท้ายนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูกันสักนิดนึงนะครับสำหรับชุดท้ายสั้นนะครับผมอ่ะประมาณนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าหล่อสวยงามนะครับโช้คนะครับด้านในเป็นโช้ค วาย เอส นะครับ sub tank เดี๋ยวหมุนอีกด้านหนึ่งให้ดูนะครับผมชุดเกียร์โยงหล่อๆนะครับสีทองนะครับกระทุ้งหลัง อาร์ ซี บี พร้อมสายเบรกด้านหลังด้วยนะครับเป็นสายถักทั้งระบบและหน้าและหลังเลยนะครับทั้งหน้าหลังเป็นสายถักนะครับอ๋อด้านหน้านะครับไฟเลี้ยวนะครับจะเป็นไฟเลี้ยวแบบหยดน้ำนะครับ แอล อี ดี เหมือนกันนะของใครเดิมๆรู้สึกเกะกะนะครับเปลี่ยนเป็นตัวนี้กันได้เลยนะครับผมและตัวต่อไปนะครับกาดกองน้ำมันเครื่องนะครับบอกเลยว่าเป็น safety ดีๆอีกหนึ่งจุดและเสริมแต่งให้สวยงามขึ้นมากกว่าเดิมค่อนข้างเยอะเลยนะครับตัวนี้น็อตกลางสวิงอาร์มนะครับเดิมๆเป็นสีเงินๆตัวนี้ครอบเข้าไปดูสวยงามโดดเด่นขึ้นมาทันทีนะครับแล้วก็น็อตทองนะครับสำหรับทั้งคันนะครับบอกเลยว่าอัดแน่นเต็มๆลำทั้งคันจุดที่เป็นสีเงินโดนตัดออกไปหมดแล้วนะครับบอกเลยว่าดูโดดเด่นสวยงามแบบนี้เลยนะครับดูรอบๆกันอีกทีนึงนะครับก่อนจะพาไปดูกันในอีกด้านหนึ่งอ้อมีอีกสองตัวนะครับฝากระปุกปั๊มหล่อๆจาก OR6D นะครับตัวนี้เป็นสินค้าใหม่ของเรานะครับบอกเลยว่าสกรีนโลโก้ OR6D ตรงนี้นะครับผมอย่างหล่อเลยนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับผมเป็นหางปลาตั้งโซ่ของปิรันย่านะครับพร้อม Spoon Service นะครับตั้งโซ่ด่วนได้ดั่งใจเลยนะครับเลือกใช้ตัวนี้นะน็อตจานเบรกหน้าหลังก็เป็นสีทองนะครับผมบังสเตอร์น็อตสเตอร์ก็สีทองเหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะพลิกให้ดูฝั่งด้านซ้ายกันนะครับผมถึงความหล่อของคันนี้นะครับและนี่ก็คือความหล่อของรถฝั่งด้านซ้ายนะครับผมของแต่งอะไหล่ทองก็มาเหมือนกันนะครับอ่ะด้านโช้คด้านหน้านะครับมีสติกเกอร์โอลินนะครับตอนแรกลืมแจ้งไปนะครับบอกเลยว่า เสริมแต่งให้ดูมีลวดลายและสวยงามขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับตัวนี้ราคาเบามากๆนะครับผมอ่ะถัดมาด้านข้างนะครับตัวนี้เป็นบังสเตอร์หน้านะครับน็อตกลางสวิงอาร์มแล้วก็น็อตทองนะครับชุดเกียร์โยงเห็นเด่นๆตรงนี้เลยนะครับด้านหลังตรงนี้นะครับตัวตั้งโซ่ปิรันย่านะครับตอนนี้ก็ขึ้น spool ให้ดูแล้วนะครับว่าการขึ้น spool เนี่ยง่ายดายนะครับหล่อๆสวยงามกันแบบนี้เลยนะครับผมในชุดท้ายนะครับแล้วก็น็อตสเตอร์ด้านหลังนะครับก็เป็นน็อตสเตอร์สีทองนะครับน็อตทองก็จะเป็นทั้งคันนะครับชุดสีบางคนหน้าบางคนหลังอะไรประมาณนี้นะครับผมเป็น step ที่ใช้กับทั้งคันเลยนะครับโช้คหลัง วาย เอส เอส G Series ตัวนี้นะครับเบื่อโช้คเดิมๆที่แข็งๆจัดตัวนี้กันได้เลยนะครับสปริงสีแดงดุดันนะครับผมอ่ะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับผมว่าก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยมาจัดเต็มเลยนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะตกแต่งนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องตกแต่งแบบนี้ทีเดียวนะครับเข้ามาเติมเข้ามาแวะดูอะไหล่แต่งกันที่ร้าน OR6D กันได้เลยนะครับผมอ่ะสำหรับใครที่สนใจสินค้าตัวไหนสามารถติดต่อและสอบถามผ่านเพจร้านของเราเข้ามาได้เลยนะครับคันหน้าเราจะรีวิวตัวไหนเดี๋ยวรอชมกันอีกทีนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ